นะ
ใช่ครับ
อ๋อพี่ขอดูหลักฐานการฉีดวัคซีนค่ะน้อง
หลักฐานแล้ว ครับตอนนี้เราถึงที่อุทยานแห่งชาตินะแม่วงนะครับผมเราก็จะต้องไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ที่ข้างล่างนี้คือ จะขึ้นไปพักข้างบนนะครับ
Okay.
ที่ ช่องเย็นนะครับเนาะ อ๋อคือพอดีเอาโดรนมาด้วยครับแล้วก็
Okay.
ขออนุญาต ครับผม
บอกอันนี้ก่อนเอาทีละอย่าง
ได้ ได้ครับได้ครับ เพื่อนๆสวัสดีครับ พบกับ WOLF Studio
Okay.
วันนี้นี่ผมมาที่ไออุทยาน แม่วงนะครับผมก็อยู่ที่กำแพงเพชรนะวันนี้เป็นครั้งแรกที่เข้ามานะเข้ามาตรงที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ
Okay. Okay.
Visitor Center ก็คือผมเข้ามา ขออนุญาตนะฮะก็คือขออนุญาตลงทะเบียนในการใช้โดรนนั่นเองนะโอเค เดี๋ยวต้องเข้าไปต่อนะเพื่อนๆครับผม เข้าไป
Okay.
ไปข้างใน ทุกคนมาแล้วถ้าใครจะต้องใช้โดรนนะจะต้องมาขออนุญาตที่นี่นะ โดยเฉพาะกรมอุทยานนะครับ ครับเจอกันข้างหน้า จุดชมวิวกิ่วกระทิงนั่นเองเนาะอยู่ตรงนี้นะ ข้างหน้านี่จะมีทางชำรุดนะเวลาขับรถมาก็จะต้องระวังกันนิดหน่อยนะครับผมเป็นช่วงที่พายุเข้าฝนตกหนักอะไรเงี้ยก็จะมีพายุเข้า ดินหรือว่าหินนะก็จะร่วงลงมานะตรงนี้นะฮะ ผมสำหรับอุทยานแห่งชาติแม่วงนี้ผมก็ ข้อมูลเบื้องต้นนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่พอรู้นะฮะที่พอรู้ก็คือว่า อุทยานนี้จะครอบคลุมถึง เหมือนจะ2 ถึง 3 จังหวัดด้วยซ้ำนะ เป็นเวลา 4:40 นะครับ ทางค่อนข้าง คดเคี้ยวกว่าจะตั้งเต็นท์อีกนะ
Okay.
นี่ครับเพื่อนๆ ถึงแล้วครับผมมันนี่คือลานกลางเต็นท์นะฮะนี่นะฮะคืนนี้นะ คนมาเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ โห นี่ครับเพื่อนๆ ผมมาถึงแล้วนะตรงนี้เป็น ช่องเย็นฮะตรงนี้ ลานกลางเต็นท์ช่องเย็น เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เต็นท์ผมพร้อมแล้วนะ
Okay.
มัดเหมือนปกตินะครับผมหวังว่าจะกันพายุได้
Okay. Okay.
ได้แล้วเพื่อน ตกแต่งของในเต็นท์นะ เต็นท์เราอยู่นู่นนะครับ
Okay.
ครับเพื่อนๆตอนนี้นะ ผมมาย่างปลานะครับแต่ครั้งนี้ผมมา ค่อนข้างไกลนะก็ที่นี่ครั้งแรกนะครับเป็นลานกางเต็นท์นะครับผม ข้างหน้าของเรา ครั้งแรกจริงๆนะเพื่อน ตัว เหมือนเราอยู่กับอินทนนท์มองลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะ เห็นเป็นเวิ้งนะฮะดูบริเวณโดยรอบนะ
Okay.
ห้ามต่างๆนะสำหรับในพื้นที่ตรงนี้นะก็จะเป็น สิ่งที่ไม่ควรทำนะในอุทยานนะ
Okay.
ก็ ห้ามล่าสัตว์นะครับห้ามก่อกองไฟนะ ห้ามให้อาหารสัตว์ด้วยนะแต่ถ้าเพื่อนๆจะบินโดรนนะฮะก็ต้องมาขอ อนุญาตจากเจ้าหน้าที่ ตรงนี้นะครับ <laughs> ต้องขอก่อนนะ ถึงมีใบอนุญาตแต่คุณไม่ขอก็ ไม่ได้อยู่ดีนะครับ
15 minutes later.
นะครับ นั่นครับ เม่นมาแล้ว <laughs> นี่ครับตัวเม่นครับผม ดู มันไปนู่นแล้วทีนะ มีเม่นนะตัวเม่นนะที่อยู่
Okay.
บริเวณจุดนี้เนาะที่ เขามานะเขาจะชอบมา เวลากลางคืนนั่นเอง 2 ทุ่มนะฮะ
Okay.
โอเค และตอนนี้นะฮะเป็นช่วงเวลาที่กลางคืนนะที่นะฮะเราเห็นตัว
Okay.
เม่นนะฮะที่เข้ามา
Okay.
ใกล้ๆกับเต็นท์ของเรานะมันจะเข้ามา
Okay.
หาอาหารเนาะ แต่ตอนนี้ฮะเป็นเวลาที่เหมาะกับการ หลับที่สุดแล้วนะ มารอลุ้นเหมือนเดิมนะว่าจะเจออะไรตอนเช้านะครับผม ก็แค่นี้ก่อนนะ เจอกันใหม่ เช้านะคุณนาย
The next day.
เพื่อนครับมีแต่หมอกนะตอนนี้ เช้ามาก6 โมงแล้วตอนนี้ กันนะ ที่นี่คือ ช่องเย็นครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เรามี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะแบบ ความร้อนนั่นเองนะโอเค จะร้อนเองนะฮะ ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไป ไส้กรอกนะครับโอเคครับ เราก็จะรอ อีกแป๊บหนึ่งนะ ครับเพื่อนๆ ตอนเช้านี้นะพวกเราก็จะทานอะไรที่มันง่ายๆนะก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ ภูสวรรค์นะครับที่เขาเปิดแล้วนะครับผม จะมีภูสวรรค์แล้วก็โมกุจูน้อยนะที่อยู่ข้างบนนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นมากนะครับผม ประมาณ10กว่านะฮะก็ อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับผมคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีเลยนะเพื่อนๆ 4 ทุ่มจะต้องงดส่งเสียงแล้ว ที่นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะ อุทยานแห่งชาติแม่วงครับและที่นี่คือช่องเย็น ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่า เจ้า ตัวทำความร้อนเนี่ย ทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ว้าวดูดิ โอ้โห ใกล้ทานได้ครับ <laughs> โอเคอีกนิดหนึ่งนะ ตอนนี้เราแค่รอเวลานะแค่รอเวลาให้แสงแดดออกมาแล้ว หลังจากนี้นะฮะ จะไปที่ทางขึ้นภูสวรรค์นะ ข้างแต่ที่เราไปได้ก็คือ บริเวณใกล้ๆนะ ดู บริเวณโดยรอบของเต็นท์ เหล่านี้นะคือ มากันเยอะเหมือนกันนะวันนี้เพื่อนๆ เยอะใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรอในช่วง สายๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ ตรงที่ทางขึ้นนะภูสวรรค์อะไรเงี้ย ผมจะไปจุดนั้นนะเพื่อถ่ายรูปเนาะแล้ว ก็จะไป ตัวโมโกจูน้อยนะครับ ส่วนคนที่มาที่นี่ก็คือ ต้องทำใจในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะอินเทอร์เน็ตอาจจะ ไม่มีเลยนะครับผมทั้ง AIS และก็ dtac True Move ก็เช่นกันนะไม่มีเลยครับผม ช่องเย็นที่นี่24 ชั่วโมงในช่องเย็นครับ ครับผมเพื่อนๆและข้างบนนี้คือภูสวรรค์นั่นเองนะอุทยานแห่งชาติแม่วงเนาะโอเค ก็ข้างบนนี่เป็นหน้าผานะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่โมโกจูนะฮะ ของเรานะ เป็นหน้าผาล้วนเลย ว้าว นี่ เห็นปะตรงนี้เลยค่ะ กว้างมากเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ ดูบริเวณข้างหน้าจะเป็นเวิร์ก ภูเขา บริเวณจุดนี้นะ เพื่อนๆครับถึงโมกุจูแล้วนะตรงนี้ครับ ว้าวที่โมกุจูครับผมโอเค
Okay.
นี่โมกุจูน้อยเพื่อนๆไม่เคยมาฮะ สวยเหมือนในรูปเลย โอเคครับเพื่อนๆ ดู โมกุจูน้อยนะ yes เพื่อนๆ ถึงแล้วนะ จุดนี้คือโมกุจูน้อยฮะ แต่มันก็สวยใช้ได้ จะเป็นเนินเขานะ เนินเขาเล็กๆนะฮะ โอเค ข้างหลังผมนะ นู่น
Okay.
เห็นมีแต่ป่าเขานะ ทั้งนั้นเลย ก็เหมือนภาคเหนือเหมือนกันนะ ถ้ามองดูดีๆ เหมือนกับม่อนจองนะฮะ ม่อนจองที่อยู่ในอมก๋อยนะ โอเคนะเพื่อนๆ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องกลับเชียงใหม่แล้วเนาะ โอเค ขอบคุณ
Okay.
สำหรับทุกคนนะที่เข้ามาติดตามนะ ก็ขอบคุณแทนธรรมชาติด้วยนะครับผม ธรรมชาติสุดๆ แล้วก็ โอเค ถ้าใครจะเข้ามาที่นี่ก็ต้องขออนุญาตต่างๆ นะ ก็จะมีกฎนู่นนี่นั่นนะครับผม ก่อน ครับผม
Okay.
ไปแล้วฮะผม โอเค เดี๋ยวผมจะเดินเล่นบริเวณโดยรอบแล้วก็ถ่ายรูปเนาะ โอเค ครับ แค่นี้ก่อน
Okay.
เจอกันวีคต่อไป บาย